ฉันนางสาวอรพินทองหรามนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ในวันนี้นะคะทางสำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์นะคะ มารณรงค์หยุดเผานะคะ ในพื้นที่การเกษตร โดยมีการสาธิตทำเห็ดภูฐานจากฟางข้าวนะคะ โดยเห็ดภูฐานจากฟางข้าวค่ะ เราจะเริ่มจากการนำฟางข้าวนะคะ มาหมัก ในน้ำนะคะ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะนำฟางขึ้นค่ะ แล้วก็ไปอบที่ สอง วัน สอง คืนนะคะ เพื่อที่จะกำจัด สารระเหยต่างๆนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในฟางให้ออกไปให้หมดนะคะ จากนั้นค่ะ เรานำถุงนะคะ ขนาด สิบสี่คูณยี่สิบสอง นิ้วค่ะ มามัดตูดถุงนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ให้ถุงมีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ ม้วนฟางข้าวที่เราอบไว้นะคะ ให้เป็นกลมและยัดลงถุงค่ะโรยยัดหนึ่งชั้นโรยเชื้อหนึ่งชั้นหนึ่งถุงค่ะ จะใช้ทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ แล้วก็อัดให้แน่นนะคะ โดยมีอากาศ อยู่ในถุงให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เชื้อเจริญเติบโตได้ค่ะ โดยเชื้อเห็ดค่ะ จะค่อยๆเจริญเติบโตใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ ก็จะได้ดอกเห็ดออกมานะคะ เริ่มตั้งแต่ดอกแรกค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ การที่จะทำให้ดอกเห็ดออกนั้น ท่านจะต้องเจาะถุงนะคะ ให้มีรูรอบถุงค่ะ เชื้อจะต้องเดินเต็มก่อนนะคะ ถึงจะเจาะถุงค่ะ การดูแลรักษานะคะ เอาเชื้อเห็ดเนี่ยค่ะ ไปวางในที่ร่ม รดน้ำให้มีความชื้นนะคะ เพื่อที่เชื้อจะได้เจริญเติบโตเต็มถุงได้อย่างรวดเร็วค่ะ จากนั้นนะคะ เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปสามารถเก็บบริโภคได้เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะคะ ในครัวเรือน ทั้งยังช่วยลดการเผาในพื้นที่การเกษตรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ